สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเกมที่มีเนื้อเรื่องสบายๆกันบ้าง นะที่เราเล่นได้เรื่อยๆนะอย่างเกม Florence เกมนี้เนี่ยจะถูกพัฒนาโดยค่ายเกมอินดี้เล็กๆ อย่าง Mountain นะซึ่งร่วมมือกับ US2 นะศิลปินแนวมินิมอล นะที่ออกแบบงานศิลป์ให้กับเกมมือถือดีๆนะอย่าง Movement Valley ด้วย และ Florence เนี่ยนะมีลงให้กับ PC นะ Nintendo Switch นะและโทรศัพท์มือถือ ภาพในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะออกแนวสบายๆสไตล์มินิมอล ดูเย็นตาเย็นใจพร้อมกับดนตรีที่ออกแนวเย็นๆอีกด้วย เรื่องราวภายในเกมจะนำเสนอช่วงชีวิตของตัวเอกที่กำลังเริ่มต้นการใช้ชีวิต โดยการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น รวมไปถึงการค้นพบตัวตนและเป้าหมายของชีวิต มันเป็นการเล่าเรื่องแบบน่ารักน่ารักผสมกับความน่าสนใจและความน่าตื่นเต้นในการค้นหาความฝัน รวมถึงความรักครั้งใหม่ ที่มีอุปสรรคจากแรงกดดันจากรอบข้าง ทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจ รวมไปถึงวัยและอายุอีกด้วย แต่โดยรวมแล้วเรื่องราวของเกมก็ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ และทำให้อินไปกับตัวเกมได้อย่างง่ายๆ เกม Florence เนี่ยเป็นเกมแนว Point and Click ที่มีมินิเกมให้เล่นในแต่ละช่วงชีวิตของตัวละคร มาให้เราเล่นง่ายๆ และไม่ได้ยากมากนัก เพราะฉะนั้นเกมนี้มันเลยเป็นเกมที่เราทำให้เราอินไปกับชีวิตของตัวละครได้อย่างง่ายดายด้วยภาพและเสียง ที่เราอยากจะให้ทุกคนไปลองสัมผัสกันดู นะและนั่นก็เป็นรีวิวหลังเล่นจากผม Mao4K Gamer ถ้าใครอยากจะฟังอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วผมจะไปเล่นแล้วมารีวิวกันให้ฟัง